สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกุจีเกมและเกม Monster Clows หลังจากที่เรา สังหารไอ้เจ้าปีศาจ ปลาฉลามปากแหลมๆไปแล้ว <laughs> เราก็มาต่อกันไปลุยน้ำครับ ทำไมมันสีเหลืองๆไม่รู้ไอ้ เขาเรียกอะไรนะน้ำออกจะเขียวจางๆ ค่อยๆไปครับเดี๋ยวเหยียบเปลือกหอย <laughs> เขาเลี้ยวมันเหลืองๆฟ้าเหลือง น้ำเขียว มาแล้ว โอ้โห วังสว่านครับ โอ้โหสนั่นหวั่นไหว คุณนอนก็ โอ้โหยิงจนปากกระบอกเหลืองเลยนะเปลี่ยนแม็กก่อน ไปกันต่อ โอ้สีเขียวของน้ำมันสะท้อนขึ้นนะเนาะ มาแล้วเขี้ยมมาแล้วเขี้ยมมาแล้วรอก่อน คำรามมาเลย โอ้โห มองตาแป๋วเลยบอกมึงยิงกูทำไมกูแค่ลอยมาใกล้ๆเหรอ ขอโทษเธอตุ๊กเขี้ยมตัวเองน่ากลัวเกิน ไปแล้วหายวับไปครับตา <laughs> ไปดูซิตัวอะไรมาอีก ลุยน้ำจอมๆค่อยๆไปนะครับ อันตราย โอ้โห ไปทางไหนดีล่ะเนี่ย ไปล่อก่อน ยังไม่มีตัวอะไรมางับเรา มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงแล้ว ขัด โอ้หนูน้ำ โอ้ย ทำไมถึงได้อยู่ผิดที่ผิดทางกันจังพวกคุณนอน มีก็เปล่า สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ น้ำน่าเล่นอยู่ ทางไหนอีกอะ ถอยก่อนละ <laughs> มาแล้วคุณผู้ชม หนูสองตัว เปลี่ยนแม็กก่อน ดูก้อนอิฐนี่แสดงว่า ค่อนข้างเก่า โอ้ มันสะท้อนกับหลอดไฟนี่ ก็เลยกลายเป็นสีเหลือง เป็นห้องทดลองอะไรสักอย่าง ยิงดัก <laughs> โอ้โห ดูตายนี่เย้ายวนมากเลยอะนะ ดูได้เลย เอาไปซะแล้ว ให้ลอง ต้องยิงลูกระเบิดนำไปก่อนดิ 1 2 3 4 5 6แล้วก็เปลี่ยนปืน เปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีก เฮ้ยยังไม่สะใจ ไหนลองดูอีกทีสิ ไม่เอา ไม่เอา จะเอาอันเนี้ย เหลืออีก6ลูก 1 2ยิงให้หมดแล้วก็เปลี่ยนปืน แล้วก็ไปดูผลงาน อ้าว โอ้ย ยิงประตู โชว์จังอย่างนั้นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันเป็นนานๆ ค่อยๆไปครับ อย่าใจร้อน เกมเล่นนานก็คนดูก็ไม่ค่อยดู สังเกตดูเต็มที่ก็ 2-3 นาที พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ